ค่ะลำดับต่อไป
อืม เขามักทรงนี้
เขามักเขาบ่มักเอาเฮ็ดจังซี่
เออ จั่งซี้ก็ตารักคือกันล่ะเฮ็ดโลด
ไหมก็แต่งตัวก็ทำผม
เชิญคุณครูทุกท่านนะคะ
อืม กีฬาสีภายในสนามกว้างขวางมาก ใช่ค่ะ เป็นโรงเรียนที่น้องเคซี่เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึง ป. หก ค่ะ
เรียนเชิญคุณครูทุกท่านนะคะและให้เกียรติงานครั้งนี้ด้วยกันค่ะ
หนูเป็นเด็กกิจกรรมนะคะ ตอนที่หนูเรียนอยู่นะคะ โลก Social ไม่มีนะคะ สามัคคีมาก ๆ มีสแตนเชียร์ โอ๊ย สีนั้นสีนี้นักเรียนก็เยอะนะคะ
ค่ะเรียนท่านประธานท่านผอ.อภิชาติศรีสารคามผู้อำนวยการโรงเรียนโคกศรีวิทยาเสริม ในนามตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดกีฬาสีชุมชนสัมพันธ์ของหนองตูมหนองงูเหลือมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือมตลอดจนชุมชนพี่น้องหนองตูมหนองงูเหลือมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาเสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์รอบชิงชนะเลิศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ซึ่งกันและกันอันจะส่งผลถึงการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือมจึงจัดให้มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในชุมชนสัมพันธ์เป็นประจำทุกปีด้วยเหตุปีนี้จึงมีกีฬาที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือกีฬาชุมชนสัมพันธ์ระหว่างหนองตูมแล้วก็หนองงูเหลือมหนองตูมหมู่หนึ่งหมู่สองหนองงูเหลือมหมู่สามหมู่สี่มีกีฬาชุมชนมาร่วมสัมพันธ์กับลูกๆนักเรียนในครั้งนี้ด้วยสำหรับการแข่งขันกีฬาประกอบไปด้วยกีฬาห้าประเภท หนึ่ง ฟุตบอลมีฟุตบอลระดับอนุบาลเจ็ดคนฟุตบอลชายหญิงระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาสิบเอ็ดคนวอลเลย์บอลชายหญิงระดับประถมศึกษาตะกร้อชายหญิงระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เปตองชายหญิงระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา แชร์บอลชายหญิงระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามและกีฬาชุมชนสัมพันธ์ และกีฬาครั้งนี้แต่ละระดับตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามงบประมาณในการจัดขันกีฬาภายในครั้งนี้จากทางราชการคณะครูและชุมชน บัดนี้เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน
อะไรคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ท่านผอ. โรงเรียนโคกศรีพิทยาเสริมนะคะ
วันนี้
อยู่ในเครือของโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือมนะคะ
ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน
ท่านมาเปิดประธานท่านมาเป็นประธานเปิดกีฬาสีภายใน
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือมในวันนี้ ในนามตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาท่านดรอารยันแสงนิกุล จริงๆแล้วท่านอยากมาด้วยตัวของท่านเองท่านส่งความรักความห่วงใยมายังทีมงานหนองตูมหนองงูเหลือมทุกคนจริงๆแล้วท่านอยากออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนทุกโรงเรียนช่วงสัปดาห์นี้ท่านไปตรวจทางตำบลโนนท่อนเผอิญว่าวันนี้ติดภารกิจช่วงนี้มีการ สอบพนักงานราชการซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยมอบหมายให้กับผมมาทำหน้าที่แทนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง จากการฟังการกล่าวรายงาน รู้สึกดีใจแทนนักเรียนโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือมที่คณะครูได้เล็งเห็นความสำคัญของการเล่นกีฬาเพราะการเล่นกีฬาเป็นการพัฒนา ทุกๆด้าน เป็นการสร้างให้คนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และด้านสังคม ดังคำกล่าวที่ว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ ถ้าคนในชาติเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วการพัฒนาประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะการ เพราะประเทศชาติจะพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองได้ต้องอาศัยทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ การเล่นกีฬาจึงไม่ควรคำนึงถึงคำว่าแพ้หรือชนะเพียงอย่างเดียวแต่ควรคำนึงถึงการเล่นกีฬาอย่างมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เพราะยิ่งไปกว่านี้แล้วนักเรียนยังจะได้รับความสนุกสนานรู้จักการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ฝึกการยอมรับซึ่งกันและกัน การเป็นเยาวชนที่ดีของชาติการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ต่อไปนะในอนาคตบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนบ้านโรงเรียนหนองตูมหนองงูเหลือมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีเปิดของเราครับ ท่านผู้อำนวยการอภิชาติศรีสารคาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกศรีวิทยาเสริม ในนามท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งครับ และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธี ลั่นฆ้องชัยนะครับเป็นสัญญาณของการแข่งขันกีฬาภายใน นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่บริเวณจุดลั่นฆ้องเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดพิธีการแข่งขันกีฬาภายในครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะร่วมบันทึกภาพกิจกรรมนะคะที่ด้านหน้านะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะทั้งคณะครูนะคะ ถ่ายภาพเป็น เรียนเชิญนะคะท่าน ผู้อำนวยการนะคะท่านประธาน นะคะ ได้ร่วมถ่ายภาพรวมถึงท่านผู้นำชุมชนนะคะ ทุกทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมชมในวันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุบิน สวัสดีค่ะ มันเป็นบรรยาก เป็นบรรยากาศนะคะในการ แข่งกีฬาสีนะคะ
ในวันนี้นะคะถือว่า เป็น นะคะเรื่องดีที่ทางโรงเรียนระวังนะคะระวังนะคะ เราลู่ ลู่วิ่งลู่สนามนะคะ กีฬา
ขอบพระคุณค่ะย่าเมย์ขอบพระคุณนะคะ ไม่ดูหมิ่นค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามนะคะที่ทาง ทางด้านของ นะคะองค์กรต่างๆนะคะรวมถึงอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะนะคะในส่วนของราชการที่ได้มามีส่วนร่วมนะคะในงานกีฬาสีนะคะ ภายในโรงเรียนนะคะหนองตูมหนองงูเหลือมเกมนะคะซึ่งวันนี้นะคะได้จัดขึ้นนะคะ อะไรค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
เฮค่ะ เฮนะคะ
เย้
อ่า ขอบพระคุณนะคะทุกทุกท่านนะคะที่ ได้ มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการแข่งขันกีฬาสีภายในนะคะซึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
จากที่เราได้เตรียมการ